สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาทำคลิป random อัปเดตดวงความรักของผู้ที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป random นี้กันนะคะว่า ตอนนี้ความรักคุณเป็นยังไงนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Death Devil หกดาบ เจ็ดไม้เท้า ราชินีดาบ แรนดอมนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นคู่รักที่มีประเด็นนะคะ คุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหรืออาจจะจบกันมานานแล้วก็ตามนะคะ แต่พลังงานของคุณเนี่ยยังรักเขาอยู่เลยนะคะ คุณยังอยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับเขา คุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ คือคนที่คุณรักเหลือเกิน คุณคิดอยู่เสมอว่ายังไงก็ตามในความสัมพันธ์ครั้งนี้แม้จะต้องเลิกราห่างกันไป หรือต้องแยกทางกัน หรืออยู่ไกลกันก็เป็นได้นะคะ คุณอาจจะคบอยู่ต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ มันขึ้นชัดเจนเลยนะคะ หรืออาจจะคบอยู่คนไทยที่อยู่แดนไกลจากคุณนะคะ คุณอาจจะจบความสัมพันธ์กันมาแล้วนะคะ แต่คุณรู้สึกว่า คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาคุณเชื่อว่ายังไงก็ตาม ปลายทางระหว่างคุณกับเขาต้องกลับมาจับมือกัน ต้องกลับมารักกันน่ะ คุณรักเขามากนะคะ คุณคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ เป็นคนที่เป็นพรหมลิขิตของเรา คุณรู้สึกผูกพันกับเขามากนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์จะจบลงไปอ่ะ แต่คุณก็ไม่เคยลืมเขาได้เลยในสักวันหนึ่ง ตรงกันข้าม คุณกลับรู้สึกคิดถึงเขามากกว่าเก่า ยิ่งรู้สึกว่าการแยกห่างจากกันในช่วงเวลาเนี้ย มันทำให้คุณรู้ว่าคุณรักเขามากนะคะ คุณเองก็เป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่แบบชอบเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ ช่วยเหลือทุกคน โดยเฉพาะเขาเนี่ย คุณก็เป็นคนที่ชอบ take care ชอบดูแล คุณใส่ใจเขามาก แล้วคุณก็รักเขามากนะคะ คุณคิดเสมอว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่ แน่นอนนะคะ ในฝั่งของเขานะคะ พลังงานตอนนี้เขาแย่มาก เขาหนักกว่าคุณมากนะคะ คุณแค่รู้สึกว่าก็จบไป เดี๋ยวก็มาดีกันใหม่ คุณไม่ได้มีพลังงานของความเสียอกเสียใจเท่าไหร่นัก แต่ในฝั่งเขานี่ เสียใจมาก คิดมาก แทบจะบ้าเลยนะคะ แทบจะอยู่ไม่ได้เลยนะคะ เขาอะพยายามที่จะ move on จากคุณนะคะ แต่เขาทำไม่ได้ เขาเจ็บปวดตรอมใจมาก ร้องไห้ น้ำตาแทบจะแบบ ไม่มีจะไหลแล้วอะ ไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำอะไรเลย เขาแบก เอาความคิด ที่เกี่ยวกับคุณน่ะ ไปด้วยตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรก็ตาม คนคนนี้ คิดถึงคุณตลอด ตัดใจจากคุณไม่ได้เลย ก็อยากจะเริ่มต้นกับคุณนะคะ เขาก็คิดเหมือนกันนะแอบคิดว่า สักวันน่ะ เดี๋ยวเราคงจะต้องกลับมาคืนดีกัน กลับมาชัดเจนต่อกัน กลับมาจริงจัง เขาอยากมาหาคุณนะคะ คนคนนี้ เขากำลังเจ็บปวด เรื่องคุณมากๆอ่ะ จะหลับจะตื่นก็คิดถึงแต่คุณน่ะ แล้วช่วงเวลาเนี้ย เขา เหมือนคนที่แบบ โดนพิษรักเล่นงานสุดๆ ยิ่งคุณกับเขาไม่ได้ติดต่อกันแล้วเนี่ย เขาแทบจะแบบ กระวนกระวายใจอ่ะ คิดเยอะคิดมากไปหมดเลยว่าคุณจะไปมีใครใหม่ไหม คุณจะไปชอบใครใหม่หรือยัง มีใครเข้ามาจีบคุณไหม คนคนนี้ตามส่องตามดูคุณด้วยนะคะ ดูไปก็คิดมากไป กังวล เพราะว่าช่วงเวลานี้คุณดูดีมาก รวมถึงในช่วงเวลาที่ เขาคบกับคุณ เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่ ดี วางตัวดี เป็นคนที่รักคนยาก เป็นคนที่มีค่า เป็นคนที่เขาแบบภูมิใจอ่ะ และไว้ใจและเชื่อใจคุณด้วย เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ได้รักคนง่ายๆ แล้วก็ดูแลเขาเป็นอย่างดี เป็นคนที่เก่งในสายตาของเขาอ่ะ เขามองว่าคุณน่ะ รักตัวเองอยู่ได้ แล้วก็ไม่ได้แคร์เขาแล้วด้วยในช่วงเวลาเนี้ย พลังงานคุณดีมากนะคะ ในสายตาเขายิ่งคุณดีขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งคุณรักตัวเองขึ้นมากเท่า ยิ่งคุณรักตัวเอง ยิ่งคุณมีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะไปโพสต์ ลงโลกโซเชียลตามสื่อต่างๆในโซเชียล พลังงานคุณดูสดใส คุณดูมีเสน่ห์ มากๆและดึงดูดใจเขามากเขาเหมือนกับ กังวลคิดคิดย้ำคิดย้ำทำยังไงดีนะอยากจะแบบ อยากให้คุณอะยังรักอยู่รักเขาอะไม่อยากให้คุณไปไหนไม่อยากให้คุณไปสนใจใคร คนคนนี้ ตอนนี้เขาพิศวาสคุณมากคลั่งรัก ตามอยากรู้ไปหมดว่าคุณทำอะไรคุยกับใคร คือบางทีเขาก็มโนไปเองด้วยนะว่าคุณแบบ สวยขึ้นหล่อขึ้นดูดีขึ้นมีความมั่นใจขึ้นไม่เห็นเศร้าอะไรเลย มีแต่พลังงานบวกเนี่ยทำไม เราห่างกันแล้วทำไมไม่เศร้าเลยอะ ไม่โพสต์อะไรที่มันทุกข์ใจหรือเปิดเพลงเศร้าๆเลยอะ คุณมีคนอื่นแล้วแน่ๆเลยอะหรือคุณต้องมีคนอื่นเข้ามาจีบ เยอะแยะไปหมดอะถึงไม่มีเวลาคิดถึงเขาคุณตัดใจจากเขาได้แน่ๆเลย เขาคิดอย่างนั้นนะเขาคิดว่าคุณ move on ไปแล้วอะ ลืมเขาไปแล้วอะคนคนนี้ยิ่งกังวลใจสุดๆเลยนะเนี่ยไม่สบายใจ เขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามมากกว่านี้อีกอะ ในการที่จะเข้าหาคุณอะเพราะว่าเขาเจ็บปวดทุกข์ใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ พอไม่มีคุณนี่เขาหนักมากนะอาการเขาเนี่ย เขาเหมือนมารู้ว่าแบบ รักคุณมากเลยคุณมีผลต่อเขามาก เพราะในช่วงเวลาที่คุณคบกันน่ะคุณก็เป็นฝ่าย take care เขา ทักไปหาเขา คุณทำงานในความสัมพันธ์เยอะมากอะ จนเขาเหมือนแบบ เอาแต่ใจเป็นฝ่ายรับ ได้ซะจนชินได้ซะจนแบบเหมือนเป็นคนที่ไม่แคร์คุณเลย อะไรแบบเนี้ย ด้วยความดีที่คุณเคยทำต่อเขาในช่วงเวลาที่คบกันน่ะ มันทำให้เขาคิดถึงคุณอย่างที่สุดเลยอ่ะคุณเคยโหยหาเขายังไงตอนนี้เขาเป็นยิ่งกว่าที่คุณเป็นอีกนะคะเนี่ย แต่เขาทำอะไรไม่ได้เลยเขารู้สึกว่าทำไมปัญหามันเยอะขนาดนี้ จะง้อก็ง้อไม่ได้ก็ไม่ได้ไปไปก็ไปไม่ถึง เหมือนแบบต้องถูกตรึงถูกแขวนไว้อยู่ตรงเนี้ย ถูกแขวนให้ต้องรักเธอ เริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้เลยไม่ได้รู้สึกอะไรกับใครเลยเพราะว่า วันๆตื่นมาก็ คิดถึงแต่เธอก่อนนอนก็คิดถึงแต่เธอ ไม่มีกระใจจะไปทำสิ่งอื่นเลยไม่อยากทำงานเหมือนคนที่แบบ ตรอมใจจริงๆอ่ะ เขาหมกมุ่นในตัวคุณมากเลยนะคะในช่วงเวลานี้แล้วเขาพยายามที่จะข่มใจพยายามที่จะปรับตัวเองให้ไม่คิดมากให้อยู่ให้ได้พยายามทำใจพยายามทำทุกวิถีทางให้ตัวเองมีความสุข พยายามอย่างหนักเลยนะคะเพราะว่า พอเขาล้มแบบเสียล้มในที่นี้หมายถึงคือเขาเสียใจเรื่องคุณเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันก็ กระทบไปถึงเรื่องอื่นๆของในชีวิตของเขาด้วยเช่นเรื่องงานเรื่องเงินมันทำให้เขาแบบไม่อยากไปทำอะไรเลย เขาเลยต้องพยายามที่จะ บังคับตัวเองฝืนใจตัวเองเพื่อให้กลับมามีจิตใจที่ปกติ ไม่กังวลไม่ทุกเรื่องคุณไม่เศร้า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากสำหรับเขานะคะเนี่ย ไพ่บอกว่าคุณน่ะ ถึงแม้จะรักเขาก็ตามอ่ะแต่คุณก็เป็นคนที่เด็ดขาดนะ คุณรักเขาคุณเคยใจดีกับเขามากแต่ ถึงเวลาเนี้ย คุณจะไม่ใจดีเหมือนแต่ก่อนละ คือถ้าจะกลับมาเนี่ยเขาต้องกลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดและดีกับคุณด้วย ต้องรักคุณคนเดียว ต้องใส่ใจคุณต้องเป็นผู้ให้ต้องใจดีกับคุณต้อง take care คุณ คือคุณทำมาเยอะแล้วไง คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณจะไม่ทำอะไรอีกแล้วอะแล้วเกิดเขากลับมาแล้วแบบไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้น คุณก็จะไม่เอาเลย ในฝั่งของเขาก็ รู้นะคะ รู้ว่าคุณเปลี่ยนไปมากจากคนที่ใจดีราวนางฟ้าเทวดาแบบนั้นเลยอะ ตอนนี้ทำไมกลายเป็นคนที่แบบ ดุขึ้น ดูเข้มขึ้นดูพูดจาแบบ จริงจัง เอาจริงไม่มีอ่อนหวานไม่มีอ่อนโยนให้แล้วไม่มีใจดีแล้ว แต่ทุกคำพูดของคุณมันถูกต้องหมดเลยไงซึ่งเขาก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะคุณเป็นคนชัดเจน คำไหนคำนั้นคุณใจอ่ะคุณแบบ กล้าทำกล้ารับผิดก็ว่ากันไปตามผิดตัดสินกันไปอย่างนั้นเลยไม่มีมาอ้อมค้อมหรืออะไรทั้งสิ้นเป็นคนที่แบบพูดจาตรงไปตรงมา รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณเคยใจดีมามากแล้วคุณรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องใจดีอีกต่อไปแล้วเพราะใจดีแล้วฉันเจอคนเอาเปรียบไม่เอาต่อไปนี้ฉันจะต้อง มีมาตรฐานของฉันเองแล้ว ฉันไม่อยากกลับไปเป็นคน ที่ให้ทุกคนเอาเปรียบฉันจากความใจดีคิดดีของฉันอีกแล้วเพราะฉันคนเก่า จบไปแล้วตอนนี้ ฉันเป็นคนใหม่แล้ว ความรักแม้ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามาก แต่คุณก็จะไม่พยายามทำอะไรทั้งสิ้น คุณจะรอดูเขาเท่านั้น ว่าจะพูดจริงทำจริงหรือจะกล้าเข้ามาในชีวิตคุณอีกไหม แต่ถ้าเข้ามาก็ต้องมาในมาตรฐานของคุณเท่านั้น ในฝั่งของเขานี่คิดหนักเลยนะคะ เขาส่องคุณเขาดูคุณเขารู้สึกว่า ไม่ง่าย การกลับเข้ามาในครั้งนี้ไม่ง่าย เขารู้ว่ามันคงเป็นเรื่องของเวรกรรมอะเป็นเรื่องของแบบสิ่งที่เขาเคยทำไว้ในอดีตกับคุณอะผลที่ตามมาในปัจจุบันเนี้ยคือมันเป็นกรรมที่เขาต้องรับอะ เช่นเขาเคยเห็นแก่ตัวเคยเอาเปรียบคุณเคยตะคอกคุณเคยไม่ฟังเหตุผลคุณ ใจร้อนกับคุณตอนนี้ โดนมั่งแหละคุณไม่ใส่ใจเขาเขาก็เจ็บ คุณไม่ take care เขา เขาก็รู้สึกว่าเหมือนแบบอะไรมันขาดหายไป เขาโดนทุกอย่างเลยอะที่คุณทำอะ อาจจะโดนจากคนอื่นๆรอบข้างด้วย เพราะเหมือนปัญหาอุปสรรคชีวิตในชีวิตของเขาเข้ามาประดังประเดในช่วงเวลานี้มากๆ โดยเขาไม่รู้เขาจะไปแก้ตรงไหนก่อนดี คนคนนี้ดูยุ่งเหยิงชีวิตดูแย่สุดๆในช่วงเวลาเนี้ย นะคะ แต่คนคนนี้ก็ยังไม่หมดหวังนะ เขายังคิดว่าคุณน่ะเป็นบ้าน เป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ส่วนไหนในโลกก็ตาม เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาที่บ้านหลังนี้ คือหมายถึงว่ากลับมาอยู่กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ระหว่างคุณกับเขา คุณทั้งคู่มีเกณฑ์จะได้กลับมาเคลียร์กันนะคะเนี่ย เพราะในฝั่งของเขาเนี่ย มันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันบางทีเขาอาจจะปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับด้วยอ่ะ คือคิดมากจนสุดแล้วอ่ะ แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้คุยเคลียร์อะไรกับคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาไปต่อไม่ได้เลยชีวิตเขาเหมือนมันพังอ่ะ ในขณะที่คุณเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรคุณแบบ ฉันไม่สนใจอ่ะ ปัญหาเก่าๆ อะไรก็ตาม ฉันไม่แบก ฉันไม่คิดมาก ฉันไม่เอาแล้ว จะกลับมาดีก็ได้นะ แต่ก็ต้องดีจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันจะดูเท่านั้น ฉันไม่มาเป็นคนเดิมที่จะมาคิดมากเรื่องเธออีกต่อไปแล้ว ในฝั่งเขานี่แบบใจร้อนมากเลยอ่ะ เห็นคุณดูไม่แยแสไม่หยีละในตัวเขาเขา เหมือนหันหลังให้เขาด้วยซ้ำไป เขายิ่งแบบอยากจะ กระชากคุณกลับเข้ามาคุยกันให้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แม้จะรู้ว่าการคุยกันอาจจะต้องมีทะเลาะถกเถียงกัน คือใจอ่ะอยากมาปรับความเข้าใจกัน แต่ก็รู้ว่าต่างคนต่างก็แบบมีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะ ฉันก็ถูกเธอก็ถูกอ่ะ แต่เขาก็จะยอมนะ เหมือนเขาจะพยายามอ่ะ รู้ว่าจะต้องทะเลาะถกเถียงกันแน่อะไรเงี้ย แต่ก็จะพยายาม เข้าหาคุณอย่าง ดีที่สุดอ่ะ จะพยายามทำให้คุณประทับใจ จะพยายามพูดกับคุณดีๆ เพราะว่าเขาแบบ move on ไม่ได้จริงๆอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาทำผิดพลาดไปในความสัมพันธ์เนี่ย เขาเสียใจ เสียใจจนแทบจะไม่มองเลยว่า ไอ้รอบข้างรอบตัวเนี่ยมันมีสิ่งอื่นๆมากมายอ่ะที่มันทำให้เขามีความสุขได้ เช่น มีเพื่อน มีครอบครัว หรือมีอะไรก็ตามอ่ะ คนคนนี้ไม่สนละ คนคนนี้รู้สึกว่าแบบ ฉันทำผิดพลาดอะที่ผ่านๆมาฉันไปเลือกอะไรก็ไม่รู้อะกระบักกระบวย ทำให้ฉันต้องเสีย ถ้วยที่เป็นถ้วยแสนรักของฉันไปอ่ะ เขาเป็นคนดีที่รอฉันอยู่เสมอคอย support ฉันอยู่เบื้องหลังเสมอคอยให้กำลังใจฉัน คอยสนับสนุนให้ฉันแบบเดินไปข้างหน้าแม้จะมีอุปสรรคเท่าไหร่แต่ฉันแบบกลับไม่เคยสนใจเขาเลยยิ่งคิดก็ยิ่งเสียใจเขาคิดอย่างนั้นนะคะ เขายิ่งคิดถึงความดีที่คุณทำให้เขายิ่งเสียใจหนักมากเลย เขา move on ไม่ได้เลยแล้วเขารู้สึกอึดอัดถ้าเขาไม่ได้มาพูดมาคุยมาเคลียร์คุณเขารู้สึกว่า ไม่ได้อะเขาอยู่ไม่ได้ แนวโน้มของคุณนะคะจะมีแนวโน้มว่าคุณจะได้กลับมาพูดคุยเคลียร์เจรจากันนะคะ เขาอะจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจะเข้ามาเริ่มต้น คุยกับคุณจีบคุณใหม่เลยแล้วก็ทำให้คุณประทับใจเขาจะทำให้เห็นนะคะคราวเนี้ย เขาจริงจังมาก ไม่ว่าคุณจะสั่งให้เขาทำอะไรก็ตามอ่ะ เขาจะทำ และจะทำตัวให้เสมอต้นเสมอปลายด้วยหากเขาเคยมาหายหายไม่ค่อยใส่ใจคุณทักไป อีก2 วันค่อยตอบมาอะไรแบบเนี้ยตอนนี้คือเขา จะทำให้ทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เช่น ทักมาหาคุณเป็นเวลานี้ทุกวันก็จะทักมาทุกวันกินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย จะยอมคุณคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะนะคะคุณก็มีอีโก้ไม่แพ้เขาแต่คุณน่ะมีความอ่อนหวานอ่อนโยนและสามารถ ชนะใจเขาถ้าทำให้เขาอ่อนผ่อนตามได้และเขาเองก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยยอมลงให้ใครแต่เขาอะจะยอมลงให้คุณนะคะเนี่ย ไพ่บอกว่าคุณทั้งคู่มีแนวโน้มจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันกลับมาปรับความเข้าใจกันและจะได้จับมือไปด้วยกันตลอดไปนะคะเป็นความรักที่เริ่มต้น ก็จบเลย แต่พอเนื้อเรื่องรันไปปุ๊บไพ่ออกมาปุ๊บ มันมีประเด็นอยู่ตรงนั้นซึ่งตอนนี้ฝ่ายเขา ก็กำลังพยายามที่จะแก้ปัญหาและเข้าหาคุณ แต่จบดีนะคะจบแบบ happy ending สุดท้ายคุณจะมาเข้าใจกันแล้วคุณจะรู้ว่าเนี่ยคือรักแท้ คือรักที่เรา จะไม่ปล่อยมือกันไปอีกแล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ทำให้คุณกับเขาต้อง separate ต้องแยกจากกันไปต้องไม่เข้าใจกันมันทำให้คุณสองคนเติบโตและเรียนรู้ขึ้นว่า การที่ เขาทำตัวแบบนั้นเอาเปรียบคุณน่ะไม่ดีเลยนะเขาต้องปรับปรุงตัวในฝั่งของคุณก็แบบก็ต้องมาคิดฉันใจดีกับเขาเกินไป จนทำให้เขาได้ใจไม่ได้ไม่ได้ฉันก็ต้องปรับปรุงตัวแบบฉันต้องมีมาตรฐานของตัวเองจะต้อง มีเหตุผลด้วยไม่ใช่ยอมเขาตลอดต้องกลับมารักตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงในเรื่องของการพูดจาการคุยการเคลียร์กันทุกปัญหาอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ ว่าคุณจะกลับไปคืนดีกับเขาไหมนะคะ อันนี้แล้วแต่ไพ่เป็นเพียง guideline เท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ